สวัสดีครับพี่น้อง อัปเดตครับแดดลมร่มตกแล้วครับผม เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม พร้อมจวดพร้อมเสด็จแล้วครับผม พร้อมจวดพร้อมเสด็จแล้วเมื่อแรกเนี่ยมาเด้อพี่น้องเลย ตลาดฉลองกรุงลาดกระบังครับผม มาม่วนนั่งกันครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ครับวันนี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วยนะครับผม ครับผม กว้างครับ พื้น บ่มีน้ำครับ แห้งครับพื้นแห้งสนิทเลยแหละครับผมแห้ง เดี๋ยวสักครู่คงจะมีการเซ็กซาวครับเดี๋ยวติดตามเบิ่งอีกครับผม ตอนนี้เบิ่งบรรยากาศความพร้อมของ เวทีนะครับงานป๋าช่วยพาม่วนครับผม โอ้มาแล้วครับเสียนนท์หวัดดีครับผม ครับผม โอ้
โอ้ผมว่าได้คลิปขึ้นเป็นแสนเนาะ
ครับผม
ผ่านเกณฑ์เล่นบ่
คลิปเดียวผ่านเกณฑ์เลยครับผมผ่านเกณฑ์แต่ว่าอาจารย์ว่ามันยังบ่ทันอัปเดตคอม
ครับ
ก็เลยยังเปิดรายได้บ่ได้
ครับ
ให้มันอัปเดตอยู่คอมก่อน
เอาเฮ็ดไปคนเบิ่งดี
ครับผม เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ
ครับผม
คนติดตามก็ยังบ่หลายดอก
ครับ
บ่ทันพอ5,000อยู่
ครับ
ครับผม ครับผม บ่ได้มีเวียกเฮ็ดครับผม พี่หนวดสุดหล่อเฮา โอ้ มือ LED ครับผม มือ LED สวัสดีครับ พระเอกเฮาอาบน้ำบ่พระเอก
อ้าวสวัสดีครับ
ครับพระเอกเฮากำลังสิไปอาบน้ำ
สวัสดีครับ ว่าจะไปส่งกระดูกครับ
โอ้ไปสงกระดูกตาย
แม่นข้างไหนล่ะฮะ
ซ้ายมือนี่ครับผมก็บ่ทันได้สงคือกัน
อ๋อบอกครับ
ครับผม กินข้าวแล้วบ่
ก็ ยังครับยังบ่อยากหรอกกับข้าวไหล
บ่
ครับเดี๋ยว
พ่อลูกพี่อยู่บ่มื้อนี้ลูกพี่มานอนอยู่ใต้ท้องรถบัสเสยเด้
เบิ่ง เป็นยังไง
ว้ายได้หม้องนอนดีนี่แหล้วเปิดพัดลมให้เนาะ
สบายกันหมา
โอ้สำพ่อดอกครับผม
โอเคขออนุญาตแป๊บนึงครับ
ครับผมครับผม สวัสดีครับ บรรยากาศหลังฮ้านครับผม บรรยากาศหลังฮ้าน ซุ้มไผซุ้มมันนะครับศิลปินสาวน้อยเฮานี่เข้ามานี่ต้อง FC ผู้ใดต้องเบิ่งเอาเด้อครับซุ้มไผซุ้มมัน <laughs> สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
พ่อปัญญาครับผมพ่ออาทิตย์ครับผม อัปเดตสถานการณ์หลังเวทีให้ FC เฮาได้เห็น อันนี้เต้นไผนี่ เต้นพระเอก เอกอภิวัฒน์ครับผม อันนี้เต้นปันปันจริยา ครับผม อันนั้นสุสายใยครับผมเต้นนางเอกเฮาสุสายใยครับผม อาบน้ำบ่ลูก ครับผม
ไปเฮ็ดหยังมามาพี่
โอ้ครับผมสวัสดีครับผม ห่วยสร้างว่าแต่บัดนี้ สร้างว่าแต่บัดนี้ไปเฮ็ดหยังผิดไว้เนาะบัดนี้เนาะ
ตำรวจนำมาอยู่นี่
ตำรวจบ่ครับโอ้
ตำรวจนะดิ มา
โอ้ครับผม
ไปเฮ็ดอิหยังไว้
ตรวจโอนไปจอดรถผิดหม่องบ่
สงสัยครับผม
ตำรวจมาเลย
เลยเป็นคดีกันมา
โอ้ครับผม
ก็เลยได้เลข
โอ้ครับ
ก็ได้เรียกออกเรียกวันขานเที่ยงว่าให้ป๋าโก้
โอ้แน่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 ว่าละตัวเนี่ยโอ้ครับ
ผู้เจ้าของรถเป็นได้ซ้ำบ่
เอ้ยครับผมบ่ได้เล่นครับผม ผมบ่มีดวงทั้งนี้
น้ำน้
โอ้บ่มีดวงทั้งนี้สวัสดีครับ
ขางเที่ยงงวดนี้ครับ
โอ้ครับผมโอ้มันมีรางวัลมาให้ครับ
ซีซี
โอ้ซีซีครับผม
อย่าไปตำไปเด้อบัดนี้
644แต่ว่าบ่ต่ำนะบ่ต่ำ
มาไม่ละ
โอ้ครับเบิ่งคลิปอีกแล้วบ่ครับคลิปของไอ้รถเมล์ลำไยกระโดนคือกันครับหมอฉีดโอ้ครับขอบคุณหลายๆครับผมโอ้สาธุครับโอ้บ่นึกบ่ฝันครับ เป็นรางวัลข้างเคียง เป็นรางวัลข้างเคียงตั้งแต่เฮ็ดคลิปมาครับผม
ถ่ายคลิปมาซื้อก็ได้เงินบ่
โอ้ครับผม
กดน้ำเด้กดน้ำ
แล้วก็เป็นโชคดีของผมนำคลิปเดียวเฮ็ดให้ผมผ่าน YouTube
คลิปเดียวอันรจนาว่าได้60,000พะนะ
เดี๋ยวนี้แสนกว่าแล้วครับผม ครับ ผ่านครับผมผ่านแล้ว แต่ว่าอาจารย์เราว่า
ชีวิต
คอมพิวเตอร์เรายังบ่ได้อัปเดตกันเรื่องก็เลยยังสร้างรายได้บ่ได้
เออคอยเฮ็ดไป
ครับผมสร้างรายได้บ่ได้โอ้ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อครับผมนี่ครับ
เดี๋ยวงวดหน้า
ตำบักหุ่งมื้อละละ
ครับผม เป็นโชคดีนํครับผม ครับผม
มาไล่หลานไส้
หลานไส้กับนาบุญนาว่าท่านขึ้น
แต่งตัว
ขอน้ำพีวิทย์ใส่เอาดอกหมอนมาแม่ลำไย
ครับผม
แม่ลำไยก็
รางวัลข้างเคียงครับผม
ก่อนของหมู่บ้าน
แต่ว่าคันนี้สงสัยว่าเป็นหยังเขาก็แล่นต่ำเลยเพราะคันอื่นก็จอดด้วยกัน
หลับในว่าซั่น ไหลมันไหล อันนี้ก็หลับในอีกนี่ ทำไมละเมียก็หลับในอีกนี่
น่าจะรับครับ ดีแต่ว่าบ่เป็นหยังเนาะคนขับบ่เป็นหยัง
หลับใน
รถพังครับรถเก๋งพัง ผมขับมานำกลแต่ว่ากล้องหน้ารถผมบ่มีครับเห็นเต็มๆเลย
โชเฟอร์คันนั้นแหล้วเออ
ครับเห็นเต็มๆเลย
รถเก๋งติดตามพวกผม
รถเก๋งครับ ใส่หม่องโตเสียรถเก๋งกับยาง
เพิ่นนึกว่า
เราก็ยอมรับไปแล้วหลับ
ระเบิด
เพิ่นนึกว่ามันป๋าโก้ตามลงมาเพิ่นรถเก๋ง
ครับ ครับผม
บี้เขา ไฟตาแตก อันค่อยเสียบี้เขานี่แหละ
มันยังคือเอาสมอนสองอันแล้ว
เอามาฝากลูกโอ้น้องไส้มาฝากไว้ว่าคือได้เสียไปขึ้นมันให้มันรับผิดชอบเอา
โอ้ มื้อนี้มันคือสิม่วนคักเนาะเพิ่นนอนเต็มหลับเต็มอิ่ม
น้องไส้ไปงานอีเวนต์เมื่อคืนนี่
ทุกเทื่อมาฮอดแล้วเพิ่นลงแต่เที่ยวนี้มันมีไฟเลยเสียไฟให้เพิ่น
โอ้จริงๆเนี่ยพอแต่ว่าเขา
สุดยอดเลยครับผมอาจารย์หลอดครับผมได้หม้องนอนเพิ่นนอนกับผมมากับผม
ได้หมองนอน ได้ รับความอนุเคราะห์จากป๋าโก้
ครับผมไปนำกันครับม่วนนำกันครับ
รับความอนุเคราะห์จากป๋าโก้โอ้ยนอนเอา
ครับผม
มึงว่า บายมือได้ก็ได้
ครับผมครับผม
ถามชมพู่ป่ะเนี่ยชมพู่ว่าหนูอยากเป็นตำรวจ
ปวดแล้ว
เอาทำไมถึงอยากเป็นตำรวจเพราะหนูมีพี่ชายเป็นไอดอล
ครับพามาดู เต็นท์ต่อครับผม อันนี้เต็นท์ลูกสาวครับ เต็นท์ออมแอมครับผมกำลังมาครับ อันนี้เต็นท์ออมแอมกำลังมาครับ บรรยากาศข้างหลังก็จะประมาณนี้ครับผมประมาณนี้ครับผม แต่ด้านที่ก็ถือว่ากว้างครับด้านหลังที่บ่แออัดคือทุกมือครับผม ด้านหลังนี่ถือว่าใช้ได้เลยหม่องศิลปินอยู่หม่องลูกๆแดนเซอร์อยู่ครับ กว้างขวางดีครับมื้อนี้ กว้างขวางดีเลยแหละ ครับนางเอกน้อยครับนางเอกน้อยประจำทีมงานครับผม <laughs> ครับคุณแก้มครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับศิลปินกำลังทยอยเข้ามานะครับเนาะจังได้กับฝากนะครับช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official ครับ กดติดตามกดซับกระดิ่งก้งกลงเก้งเกล้งเพื่อเตือน วิดีโอมาแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะครับสวัสดีครับ